เกมที่แมนยูไปเยือนปอร์โต้นะคะ เกมนี้เนี่ยน่าเสียดายสำหรับแฟนผีมากๆ เพราะว่ามีโอกาสขึ้นนำไป สอง ประตูต่อศูนย์ก่อนจากมาคัส แรชฟอร์ด แล้วก็ราสมุส ฮอยลุนนะคะ จากนั้นปอร์โต้มารัว สาม ประตูติด โอ้ หัวใจจะวาย และท้ายเกมอีกบรูโน่ก็ดันไปโดนใบเหลืองทำให้ปีศาจแดงเหลือ สิบ คนสถานการณ์มันก็แย่นะคะ เพราะว่าเจ้าตัวมีใบเหลืองติดตัวอยู่คนเดียวล่ะ แล้วก็ไปเล่นอันตรายไปเล่นเสี่ยงยกเท้าสูงใส่เนเวนเปเรสนะคะ ก็เลยทำให้โดนใบเหลือง สอง กลายเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไป บรูโน่เองช่วงนี้น่าจะถึงเวลาต้อง rotation ต้องพักหรือเปล่า รู้สึกว่าธาตุไฟจะแตกอยู่เหมือนกันนะคะ ก็อุตส่าห์ในลีกเองเนี่ยอุทธรณ์ใบแดงผ่านไปละ กลายเป็นมาโดนใบแดงต่อในยูโรป้าลีกนะคะ ก็น่าเสียดายเหมือนกัน แต่ยังไงก็ตามนะคะ ผลเกือบจะจบลงด้วยที่แมนยูแพ้ไปเนาะ แต่ มีฮีโร่ท่านหนึ่งนะคะ ที่เป็น super sub ลงมา นั่นก็คือแฮร์รี่ แม็กไกวร์นั่นเองก็ได้โอกาสโหม่งประตูตีเสมอ แล้วก็ช่วยให้เซฟเทนฮากนะคะ สกอร์ก็กลายเป็นว่าแบ่งแต้มเสมอกับปอร์โต้ไป สาม ประตูต่อ สาม นะคะ เสมออีกแล้ว เกมแรกตอนที่เจอกับเอ่อทเวนเต้ก็เสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง เหมือนกัน เท่ากับว่าผลงานตอนนี้ยังไม่ได้เก็บชัยชนะได้เนาะอย่าง ถ้าเราพูดถึงในลีกก็เพิ่งจะแพ้สเปอร์มา ศูนย์ ประตูต่อ สาม นะคะ ผลงานอาจจะทำให้ทางเอริค เทนฮากนั้น เขาเรียกว่าอยู่ในสภาวะที่กดดันมากๆ คือจริงๆ ถ้าเกมนี้แพ้เนี่ย โอกาสปลดออกมาว่าก็ยังคงมีเยอะอยู่นะ แต่ว่าบางคนก็คงมองว่าอาจจะต้องให้เวลาอีกสักหน่อย ซึ่งยังมีเกมกับแอสตันวิลล่านะคะ แต่ถ้ามันแพ้ติดๆกันเนี่ย อันนี้น่าจะพิจารณา ได้อยู่เหมือนกันนะ ยังไงก็ตามหลังเกมเอริค เทนฮากนะคะ เขาก็บอกว่าแมนยูจริงๆแล้วเริ่มต้นในช่วงแรกได้ดี แต่ว่าช่วงกลางเนี่ยเกมรับมันแย่ แล้วก็การที่เปลี่ยนแรชฟอร์ดออกตั้งแต่ช่วงแรกๆหลังจากยิงประตูไปเนี่ยก็เพราะว่าเดี๋ยววันอาทิตย์จะมีเกมเจอกับวิลล่าก็เลยพยายามที่จะ save นักเตะให้แบบฟิตสมบูรณ์มากที่สุดนะคะ เพราะว่าเจอวิลล่าก็ถือว่าเป็นเกมหนักเหมือนกัน ผลงานโดยรวมเนี่ยเขาก็มองว่าจริงๆเริ่มต้นที่สนามดราเกาได้ดีนะคะ แล้วก็ครองเกมได้ยิงประตูสวยๆได้ถึง สอง ประตู จากนั้นเสียการครองบอลไป ก็เท่ากับว่าเริ่มต้นเกมมาได้ดีมาก ส่วนช่วงกลางไม่สู้ดีเท่าไหร่นะคะ แต่ก็สามารถจบเกมได้อย่างดีเยี่ยม นั่นก็หมายถึงการกลับมาตีเสมอ สาม ประตูต่อ สาม นั่นเองนะคะ แล้วก็ยังบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทีมได้แสดงให้เห็นถึงคุณสมบัติที่แข็งแกร่ง แต่ว่าเกมรับเนี่ยก็ต้องปรับปรุงกันต่อไป เกมวันอาทิตย์ที่แอสตันวิลล่าเนี่ย เดี๋ยวเซอร์จิมแรดคลิฟเขาจะบินมาที่เบอร์มิงแฮมเพื่อชมเกมด้วย สื่ออังกฤษเขารายงานตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมยูโรปาลีกที่จะเจอกับปอร์โต้เลยนะคะว่านัดที่เจอกับแอสตันวิลล่าเนี่ยจะเป็นจุดสำคัญเลย เพราะว่าอ่ะเซอร์จิมบินมาดูงานถึงที่ ถึงแม้ว่าณเวลานี้เซอร์เดฟเบลฟอร์ดซึ่งเป็นผู้อำนวยการกีฬาของอินีออสซึ่งเป็นมือขวาของเซอร์จิมแล้วก็โจเอลเกลเซอร์เนี่ยจะเป็น คนที่มีหน้าที่ในการตัดสินใจเรื่องตำแหน่ง Head Coach นะคะแต่ว่าแน่นอนว่าอำนาจสูงสุดมันก็จะอยู่ในส่วนของเซอร์จิมเหมือนกันที่อาจจะพูดได้ว่าเทนฮากจะอยู่หรือจะไปซึ่งตอนนี้เทนฮากเนี่ยก็ขึ้นแท่นเป็นเต็งหนึ่งในหมวด Head Coach ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะที่จะโดนปลดเป็นคนแรกแล้วด้วยถึงแม้ว่าเมื่อวานปอรายงานไปว่าอ่ะเขายังไม่ได้มีแคนดิเดตคนใดมาก็ตามแต่สถานการณ์ตอนนี้อะไรก็ไม่แน่นอนเหมือนกันแต่เชื่อไหมว่าทีมหลังบ้านเนี่ยเขาต้องมีการสำรวจ ชื่อกุนซือคนที่จะเข้ามาทำงานทำหน้าที่แทนเพียงแต่ว่ามันไม่ได้มีการเปิดเผยเพราะว่าก็ต้องให้เกียรติเอริค เทนฮากในการทำงานนะคะแล้วก็ไม่แน่ว่าอาจสมมุติว่ามันต้องปลดจริงๆอย่างที่เราเคยคุยกันไปว่ารุด ฟาน นิสเตลรอยอาจจะมีโอกาสในการขึ้นมารั้งตำแหน่งผู้จัดการทีมชั่วคราวแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวต้องรอดูเกมที่เจอกับแอสตันวิลล่าก่อนเพราะว่าแอสตันวิลล่าเองชั่วโมงนี้ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะคะเพิ่งจะชนะบาเยิร์นมิวนิกมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยขณะที่ฮีโร่ของเกมนี้อย่างแฮร์รี่ แม็กไกวร์นะคะเขาก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าสิ่งที่แมนยูเป็นตอนนี้ก็คือเรื่องของสภาพจิตใจเหมือนประมาณว่าพอโดนแล้วปุ๊บก็เป๋เลยนะคะซึ่งเขาบอกว่าเมื่อคุณนำสองประตูต่อศูนย์เนี่ยคือโดยเฉพาะในเกมเยือนนะคุณต้องมั่นใจแล้วก็มั่นคงมากกว่านี้มันมีช่องว่างแล้วก็มีลูกครอสเข้ามาในกรอบเขตโทษเยอะเกินไปสุดท้ายก็เลยโดนลงโทษนั่นเองนะคะแล้วก็เสริมด้วยว่ามันเป็นเรื่องของสภาพจิตใจนะคะกับการที่แมนยูนั้นเสียประตูติดต่อกันบ่อยๆแล้วไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นบางอย่างที่จะต้องก้าวผ่านมันให้ได้ซึ่งนักเตะทุกคนเนี่ยก็ควรที่จะตระหนักว่าไอ้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นบ่อยแล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องกลับมาตั้งหลักกันใหม่โฟกัสกันใหม่แล้วก็กลับไปที่แผนการเล่นที่จะทำให้เรานั้นได้ขึ้นนำในตอนแรกนั่นเองนะคะซึ่งเขาก็บอกว่าเวลาหลังจบเกมเนี่ยเขาก็จะมีการดูเทปกันพูดคุยกันถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วก็หวังว่านักเตะแล้วก็เอริค เทนฮากนั้นจะไปคุยกันจริงๆเนี่ยโอกาสในการทำประตูของแมนยูก็ค่อนข้างเยอะครองบอลก็ทำได้ดีนะคะเพียงแต่ว่าตอนสุดท้ายเนี่ยพออย่างกานาโชโดนปิดพื้นที่ก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันก็ต้องไปดูที่แผนการเล่นด้วยแหละว่าเอริค เทนฮากจะจัดการยังไงต่อไปนะคะเพราะว่าเกมหน้าอย่างที่บอกเนาะมันอาจจะเป็นเกมตัดสินชะตาชีวิตของเอริค เทนฮากก็ได้